ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อัปเดตต้นขนุนที่เราตัดแต่งกันวันนั้นนะครับ ที่ว่า เดี๋ยวผมจะแปะคลิปให้ดูนะครับว่าที่เราตัดกันแบบโหดร้ายนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับดู เห็นอะไรไหม นี่ ติดลูกแล้ว ลูกโตแล้วด้วยครับ นี่นะ ก็ กิ่งที่เราตัดวันนั้นนะครับ ก็มีกิ่งนี้นะครับ ตัดใหญ่เลย แล้วก็กิ่งนั้น แล้วก็ พวกยอดนี้นะครับ ก็ นี่ เดี๋ยวพาไปดูต้นโมเดลกัน ต้นโมเดลก็ลูกเยอะเลย นี่นะครับ ต้นโมเดลของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในต้นหน่อยนะครับ ออกดอกออกลูกเต็มเลย นี่นะครับ ก็มีที่เราห่อไว้แล้วนะครับ สอง แต่มีลูกเล็กขึ้นมานี่ เห็นไหมครับ ออกขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราตัดแต่งไปวันนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดกิ่งนี้นะครับ กิ่งที่ว่าแห้งนี้ออก นู่นนะครับ มีลูก เดี๋ยวเราก็จะเลือกไว้นะครับ ลูกที่เหลือก็จะเอาไปแก้มนี่นะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ เราบอกว่าเราจะเอาไว้เลือกนะครับ ว่าจะเอากิ่งไหนดีนะครับ วันนั้นเราถ่ายจากมุมนี้นะครับ แล้วก็ทำการตัด นี่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับ อันนี้ก็เริ่มออกลูกแล้วนะครับ นี่ เห็นไหม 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 นี่ เริ่มออกลูกแล้วนะครับ นี่ เห็นไหม นี่นะครับ นี่ โอเค โอ้หลายลูกเลย นี่ นะครับ โอเค สำหรับคัน โอ้ นี่ผมเพิ่งเห็นนะครับ นี่ เห็นไหมครับ วางถึงพื้นเลย ตั้งแต่วันที่เราตัดแต่งไปวันนั้นนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ นี่นะครับ รอยตัดที่ตัดไปนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ พามาชมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ หลังจากปีโนรูเขาผ่านไปนะครับ ทางภาคใต้ก็ยังมีฝนอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูทั้งสามต้นนะครับ ต้นขนุนทั้งสามต้นเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่านี่คือต้นที่หนึ่งนะครับ นี่ นี่นะครับ ต้นที่สอง แล้วก็ต้นที่สามนู่นเลยครับ อยู่ไกลๆไปเลยนะครับนู่นนะ โอเค สามต้นนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ ต้นโมเดลของผมก็คือต้นตรงกลางนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้กินไปหลายลูกแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ก็คงต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ความรู้ดีๆยังมีให้แบ่งปันอีกนะครับ สำหรับขนุนก็ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ